สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวัดโบราณที่สำคัญมากๆแห่งหนึ่ง ใกล้ๆเวียงกุมกามที่เชียงใหม่นะครับ วัดเจดีย์เหลี่ยม หรือบางทีก็เรียกวัดกู่คำนะครับ ข้อมูลที่เราดูกันมานี้คือแบบประวัติศาสตร์น่าสนใจมาก สถาปัตยกรรมก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย เราจะมาลองดูกันนะครับว่า อะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ของที่นี่
ใช่เลยค่ะ วัดนี้เอ่อเหมือนเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ ของการผสมผสานวัฒนธรรม แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน เดี๋ยวเราจะมาลองไล่เรียงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งดูนะคะ ว่ามันช่วยให้เราเข้าใจวัดกุคำได้ยังไงบ้าง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลย การสร้างวัด ข้อมูลบอกว่าพญามังรายท่านส่งสร้างขึ้นเอ่อราวๆปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็คือใกล้ๆกับเวียงกุมกามเลย
ค่ะ ยุคแรกๆเลยนะคะ
ใช่ครับ และจุดที่เด่นที่สุดมองไปก็เห็นเลย คือองค์เจดีย์นี่แหละครับ เป็นทรงปราสาท ห้า ชั้น รูปทรงสี่เหลี่ยมเหลี่ยม
ทรงนี้เป็นเอกลักษณ์นะคะ
ครับผม พอเห็นทรงนี้ปุ๊บ เออหลายคนอาจจะนึกถึงเจดีย์ดัง ๆ ที่ลำพูนเลย อย่างเจดีย์กู่กุดที่วัดจามเทวี
ใช่ค่ะค่ะ หรือที่วัดพระธาตุหริภุญชัยก็มีทรงคล้ายๆกัน
นั่นนะสิครับ แสดงว่าได้รับอิทธิพลศิลปะหริภุญชัยมาเอ่อค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ อิทธิพลหริภุญชัยนี้ชัดเจนมาก แล้วก็เรื่องชื่อกู่คำนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน คือมีตำนานเล่าว่าอาจจะเพราะเคยมีการประดับทองคำจริง ๆ นะคะ
อ๋อ ประดับทองเลยเป็นที่มาของชื่อกู่คำ
ประมาณนั้นค่ะ แต่เรื่องวัสดุก่อสร้างนี่ก็มีข้อมูลแบบว่าต่างกันไปนิดหน่อยนะคะ
อืม
ตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่เนี่ยเขาบอกว่าใช้อิฐที่ทำจากดินขุดจากหนองตัน
อืม ดินจากหนองตัน
แต่ก็มีอีกกระแสหนึ่งค่ะ เป็นตำนานหรืออาจจะเป็นคำบอกเล่าเก่าๆ ที่ว่ามีการใช้หิน ซึ่งนักวิชาการเขาก็ตีความว่าน่าจะหมายถึงศิลาแลง
ศิลาแลง หมายถึงโครงสร้างข้างในเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะโครงสร้างภายใน ก่อนที่จะมีการบูรณะครั้งใหญ่ๆนะคะ ผู้สูงอายุบางท่านก็ยังเล่าว่าข้างในเป็นศิลาแลง
โห แสดงว่าเรื่องเล่ากับหลักฐานทางกายภาพนี่ ต้องเอามาดูกันดีๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้องตีความประกอบกันไป
อันนี้น่าสนใจมาก เพราะข้อมูลที่เรามีนี่มันเอ่อชี้ไปคนละทางเลย
อืม ยังไงคะ
คือตำนานพื้นเมืองนะครับ เล่าว่าพญามังรายท่านสร้างไว้เป็นที่ไหว้บูชาเฉย
ค่ะ เป็นที่สักการะ
ๆครับ แต่พอไปดูในวรรณกรรมอย่างนิราศหริภุญชัย กลับบอกว่าสร้างเพื่อบรรจุอัฐิพระมเหสีองค์หนึ่งของพญามังราย
อ้าว คนละเรื่องเลยนะคะ
คนละเรื่องเลยครับ แล้วที่ซับซ้อนไปกว่านั้นคือมีจารึกสมัยหลังลงมาอีก คือปีพศ สองพันหก
ค่ะ
จารึกหลักนั้นระบุชัดเจนเลยว่า เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
โอ้โห ทั้งที่บูชา ทั้งอัฐิ ทั้งพระธาตุตกลงอันไหนกันแน่คะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ ความหลากหลายตรงนี้มันน่าคิดนะครับ คือมันอาจจะสะท้อนว่า ความหมาย ความสำคัญ หรือเรื่องราวของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงหรือถูกเขียนทับได้เรื่อยๆ ตามยุคสมัย หรือตามเจตนาของผู้บันทึกเรื่องราวนั้น
ปิ้งค่ะ การตีความประวัติศาสตร์นี่มันซับซ้อนแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเรากลับมาดูที่ตัวองค์เจดีย์เองนะคะ แต่เดิมเลยเนี่ยเชื่อกันว่ามีพระพุทธรูปยืนประดิษฐานอยู่รอบๆ ทั้งหมดถึง หกสิบ องค์เลยนะคะ
ๆ หกสิบ องค์ เยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ คือด้านละ สิบห้า องค์ แต่ละด้านมี ห้า ชั้น ชั้นละ สาม ซุ้ม รูปแบบนี้ก็คือลอกมาจากเจดีย์กู่กุดที่ลำพูนเลย
อ๋อ ลอกแบบกุกกุดมา
ใช่ค่ะ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือการบูรณะครั้งใหญ่ในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ใครเป็นคนบูรณะครับ
ครั้งนั้นเป็นคหบดีชาวพม่าชื่อดังเลยค่ะ หลวงโยนการพิจิตรหรือที่เป็นต้นตระกูลอุปโยคินนะคะ
อ๋อคหบดีพม่า การบูรณะครั้งนั้นมีผลยังไงบ้างครับ
มีผลมากค่ะ คือทำให้รูปแบบพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นใหม่ในการบูรณะครั้งนั้นนะคะ กลายเป็นศิลปะพม่าไปเลยชัดเจนมาก
เปลี่ยนสไตล์ไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่พระยืนแล้วนะคะ มีการเพิ่มพระพุทธรูปปางสมาธิเข้าไปอีกสี่องค์ตรงมุมทั้งสี่
อ้าว งั้นจำนวนก็เปลี่ยนสิครับ จาก หกสิบ เป็นเท่าไหร่
ก็รวมเป็น หกสิบสี่ องค์พอดีเป๊ะเลยค่ะ
หกสิบสี่ เอ๊ะ ตัวเลขนี้
ใช่ไหมคะ น่าทึ่งตรงที่ว่าจำนวน หกสิบสี่ องค์เนี่ย มันเท่ากับอายุของหลวงยนต์การพิจิตรในปีที่ท่านบูรณะพอดีเลยค่ะ
โห เป็นการบูรณะที่ทิ้งร่องรอยเรื่องราวส่วนตัวของผู้บูรณะไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ชัดเจนมากๆ
แต่นอกเหนือจากสิ่งที่เราเห็นชัดๆ อย่างองค์เจดีย์แล้วเนี่ย การขุดค้นทางโบราณคดีเขาก็เจออะไรที่น่าสนใจใต้ดินด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การขุดแต่งทางโบราณคดีนี่ก็ให้ข้อมูลสำคัญมากเลย พบร่องรอยการก่อสร้างทับซ้อนกันของพื้นที่รอบๆ องค์เจดีย์นะคะ ทั้งส่วนที่เป็นเอ่อลานประทักษิณหรือทางเดินเวียนรอบเจดีย์
ครับ ทางเดินรอบ
และก็กำแพงแก้วที่เป็นเหมือนกำแพงชั้นในอีกทีหนึ่ง
ๆ ครับผม
พบว่ามีการสร้างทับกันไปทับกันมาถึง เจ็ด ครั้งเลยค่ะ
เจ็ดครั้ง โอ้โห แสดงว่าวัดนี้ไม่ได้ถูกทิ้งร้างไปเลย มีคนเข้ามาดูแลบูรณะต่อเติมกันอยู่เรื่อยๆ ตลอดหลายร้อยปีเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ สะท้อนการใช้งานที่ต่อเนื่องยาวนานมาก
น่าคิดนะครับว่าแต่ละชั้นที่สร้างทับกัน มันซ่อนเรื่องราวอะไรไว้บ้าง แล้วมีอะไรที่เอ่อสำคัญมากๆที่เจออีกไหมครับ นอกจากชั้นพวกนี้
มีค่ะ ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งคือการค้นพบเศษจารึกค่ะ
จารึกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นเศษจารึกอักษรไทยสุโขทัยเลยนะคะ อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ
โห เก่าแก่มากเจอที่ไหนครับ
เจอเมื่อปีพศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ บริเวณนอกกำแพงแก้วออกไปหน่อย การค้นพบนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะ เพราะมันเหมือนเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ช่วยยืนยันการใช้ภาษา และตัวอักษรไทยในกลุ่มคนแถบลุ่มแม่น้ำปิง ในช่วงยุคแรก ๆ เลยทีเดียว
อ๋อ เป็นหลักฐานเรื่องภาษาเรื่องอักษรในยุคนั้น
ใช่ค่ะ ดังนั้นสรุปแล้ว วัดเจดีย์เหลี่ยม หรือวัดกูคำเนี่ยจึงมีความสำคัญในหลาย ๆ มิติเลยนะคะ ทั้งเรื่องความเชื่อมโยงโดยตรงกับพญามังราย และเมืองเวียงกุมกามยุคแรก
ครับผม
ทั้งเรื่องสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ที่มีการผสมผสานอิทธิพลหลากหลาย ทั้งหริภุญชัย ล้านนาเดิม แล้วก็มีพม่าเข้ามาผสมในช่วงหลัง
ครับ เป็น layer เลย
ใช่ค่ะ รวมถึงหลักฐานทางโบราณคดี ทั้งชั้นดิน ทั้งจารึกที่บอกเล่าประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นกับวัดแห่งนี้
ฟังดูแล้ว วัดเจดีย์เหลี่ยมหรือวัดกู่คำนี่ไม่ใช่แค่โบราณสถานเก่าแก่ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แต่เป็นเหมือนแคปซูลเวลาจริง ๆ ที่เก็บเรื่องราวประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม แล้วก็การเดินทางของวัฒนธรรมที่แบบน่าทึ่งมาก
ใช่เลยค่ะ การที่เราได้ศึกษาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเกี่ยวกับวันนี้นะคะ มันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าสถานที่ทางโบราณคดีเนี่ย มันเต็มไปด้วยการทับซ้อนกันจริง ทั้งเรื่องราวความเชื่อ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดเวลา มันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่
ครับ
ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า การบูรณะการปรับเปลี่ยนต่างๆ ที่เกิดขึ้นหลายครั้งหลายยุค หลายศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ย มันส่งผลต่อความเข้าใจที่เรามีต่อคำว่า ความดั้งเดิม หรือแก่นแท้ของสถานที่เหล่านี้ยังไงบ้างนะคะ ความดั้งเดิมจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่